เป็นไงบ้างครับวันนี้กลับมาซ้อมอีกครั้ง
ครับก็วันนี้ก็ recovery เบาๆ ก็หลายๆอย่างที่คิดว่าน่าจะเป็น
スパチョーク選手の、あのーゴールなんですけども。
สวัสดีครับ ผมนุชจากช่องHASHIRUวันนี้เรากลับพบกันอีกครั้งนะครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาแฟนบอลชาวไทยต่างก็ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่กันได้อย่างเต็มที่นะครับกับผลงานของนักเตะไทยไม่ว่าทั้งเช็คและเจในการโชว์ฟอร์มให้กับต้นสังกัดในเวทีเจลีก และเช่นเคยครับผมยังคงพามาติดตามการซ้อมที่ซัปโปโรซึ่งในเกมถัดไปนั้นจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของโกเบในวันเสาร์ สิบสาม สิงหานี้นะครับ โดยภาพรวมของซัปโปโรเนี่ยด้วยความที่ไปเก็บชัยชนะมาถึง ห้าประตูหนึ่งจากโชนัน อันนี้ต้องบอกเลยว่าความมั่นใจมาเต็มเป๋า แล้วอีกอย่างคือครั้งนี้เป็นนัดในบ้านต้องการโชว์ให้แฟนบอลได้เห็นอย่างชัดเจนและดีๆอย่างแน่นอนครับ เนื่องจากโปรแกรมการแข่งขันกับโชนันในสุดสัปดาห์ที่ผ่านมามีเกมการแข่งขันถึง สอง นัด สอง วันติด นักเตะยังคงมีอาการเหนื่อยล้า ทำให้การซ้อมในวันที่ สิบ และ สิบเอ็ด จึงมีรูปแบบที่แตกต่างกัน มาดูการฝึกซ้อมในภาพรวมในวันที่ สิบ กันก่อนครับ วันนี้จะเป็นไปในแบบที่ไม่ได้เข้มข้นนัก การลงทีมไม่ได้มีให้เห็น จะเน้นไปที่การฟื้นฟูร่างกาย แล้วก็มีการซ้อมที่แบ่งนักเตะออกเป็น สอง กลุ่ม แต่เอ๊ะเอ๊ะต้องบอกไว้ก่อนนะ อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับตัวจริงตัวสำรองนะครับ อันนี้ก็คือน่าจะดูมาจากการใช้งานนักเตะที่ผ่านมาถึงสภาพร่างกายนะ เมื่อจบการซ้อมในช่วงแรก กลุ่มที่พอจะฟื้นตัวมีเรี่ยวมีแรงบ้างอะไรประมาณนี้ก็มีส่วนเสริมให้ได้ฝึกกันต่อ ส่วนอีกกลุ่มที่ต้องการการฟื้นฟูเรี่ยวแรงพักผ่อน ก็คงจะเป็นการวิ่งเบาๆ แล้วก็จบการฝึกซ้อมในวันนั้นไป ไปพักผ่อนเอาแรงเพื่อการซ้อมและการลงทีมในวันถัดไปครับ เอาละครับเนื่องด้วยกระแสของเช็คจากผลการแข่งขันที่ผ่านมาครับตัวผมเองก็มีอีกมุมมองนึงที่อยากจะพูดคุยกับเพื่อนๆทุกคนอยากจะขอความเห็นจากทุกคน เนื่องด้วยภาพข่าวที่เราได้เห็นด้วยบางประโยคบางประโยคบางภาพจากหนังสือพิมพ์ที่เราได้เห็นและนำมาขยายความกันอยู่ในปัจจุบันเนี่ยอาจจะดูเป็นการกดดันทีมหรือตัวนักเตะหรือหรือเปล่าครับ แน่นอนครับผมคนหนึ่งครับที่เป็นคนที่เชียร์ให้คนเราได้ลงเล่นแน่นอนแต่ผมเองก็มีความคิดว่าอย่าเพิ่งคาดหวังเกินไปหรือคิดกดดันกับทีมว่าคนของเราต้องเป็นตัวจริงเท่านั้นเป็นตัวจริงเท่านั้นเล่นแบบนี้ไม่ส่งลงเนี่ยไม่ได้แล้วผมอยากให้มองว่าเป็นเรื่องของลำดับความพร้อมและทิศทางของน้องในตอนนี้กำลังไปในทิศทางที่ดีอยู่แล้วด้วยมาตรฐานของฟุตบอลเจลีกที่มันมีความเข้มข้นเกมที่มีความรวดเร็วฟุตบอลที่มีระบบ ทั้งร่างกายและความเข้าใจในเกมมันต้องพร้อม อย่างที่เราได้เห็นครับ แม้ว่าเช็คจะมีเวลาพิสูจน์ตัวเองไม่มากนักแต่เช็คเองก็พยายาม เรียนรู้อย่างหนักและปรับปรุงอยู่ในทุกๆวันอย่างที่น้องได้เคยได้พูดไว้ก่อนหน้านี้ผมว่าน้องมีโอกาสแน่นอนครับแล้วจะทำได้ดีผมคิดว่าเมื่อวันนั้นที่เช็คได้เป็นตัวหลักแบบแน่นอนแบบที่ไม่ต้องมาลุ้นมาฟินกับข่าวที่เราขยายความมันอยู่เนี่ยหรือความเห็นอะไรแบบที่มันอาจจะดูไม่ดีนะผมว่าช่วงเวลาแบบนั้นเนี่ยทั้งนักเตะแฟนบอลทีมเนี่ยก็น่าจะมีความสุขและยิ้มสู้ไปด้วยกันในทุกการแข่งขันเหมือนกับที่เราได้เห็นกับเจชนาธิปกับการที่ได้เห็นน้องเขาเป็นตัวจริงในการแข่งขันในแบบทุกวันนี้แบบที่ว่ามันค่อนข้างจะแน่นอนแล้วก็ ทุกอย่างมันผ่านกาลเวลาครับแล้วก็ฝึกฝนมามากมายจนเราได้เห็นว่าน้องเขาเนี่ยเป็นตัวจริงและของจริงบนเวทีเจลีกผมว่าครับเรามาลุ้นและเชียร์กันบนพื้นฐานของความเป็นจริงนะครับเพื่อภาพลักษณ์ที่ดีของวงการฟุตบอลไทยแล้วก็แฟนบอลไทยนะครับ เอาละครับมาถึงตรงนี้เดี๋ยวเรามาฟังเช็คพูดถึงตัวเองในบางจุดถึงเกมนั้นกันบ้างดีกว่าครับ
ครับเป็นไงบ้างครับวันนี้กลับมาซ้อมอีกครั้ง
ครับก็วันนี้ก็ Recovery เบาๆครับ ก็ไปเพิ่งไปไปลงเหมือนเป็นเอ่อแมตช์
ครับ
เอ่อเขาเรียกอะไร Elite หรือเปล่า
อ่ามัน
น่าจะใช่ครับให้เหมือน
โค้ชอ่าเปิดโอกาสให้ตัวสำรองอะไรแบบนี้เนาะ
ใช่ครับที่ไม่ค่อยได้เล่นอะไรเงี้ยให้ให้ให้เล่นเต็ม
ได้เล่น ก็ยินดีด้วยนะครับกับเจลีกนัดแรกที่ได้มา
ใช่ครับก็ก็ดีใจครับที่
อืม
ลงไปแล้วเหมือนก็เล่นได้ดีในระดับหนึ่งก็เรียกความมั่นใจให้ตัวเองด้วยอะไรเงี้ยก็
ครับ
ก็ถือว่าคลายความกดดันไปได้เยอะ
มองกลับไปในเกมวันนั้นนะครับที่เราได้ลงเปลี่ยนตัวลงไปในราวๆสักยี่สิบสองนาทียี่สิบสามนาทีเนี่ย ถ้าจะพูดถึงสิ่งที่เราต้องแก้ไขในวันนั้นเนี่ยคิดว่าน่าจะมีอะไรบ้างครับ
ก็หลักๆน่าจะเป็นเกมรับมากกว่าที่ที่น่าจะต้อง เขาเรียกอะไรอะน่าจะต้องทำให้มันเอ่อ smooth กว่านี้ครับ
อืม
เกมรุกก็ก็ถือว่าคิดว่าก็ทำได้ได้ปกติแล้วอะไรเงี้ย
อืม
あとスパチョーク選手との、あのーゴールなんですけども、スパチョーク選手との、なんていうんですかね、あの、コンビネーションに関してはどのように印象を持っていらっしゃいますか？
そうですね。まあでもあの時は、えっとまあ、相手ディフェンダーがあまりこう戻る、えー、まあ姿勢っていうのがあんまなかったので、まあそこがしっかり、まあ、自分が走って、まあ、スペースつけたのが良かったですし、まあそこをしっかり見てくれてたっていうのは本当に良かったなと思います。
ありがとうございます。ありがとうございました。
นั่นก็เป็นบางช่วงบางตอนของเช็คที่พูดถึงผลงานของตัวเองในนัดที่ผ่านมาที่พบกับโชนันและอาโอกิคนที่ยิงประตูได้จากลูกที่เช็คได้ส่งให้ได้พูดถึงในขณะนั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อครับกับการฝึกซ้อมในวันที่ สิบเอ็ด สิงหาก่อนอื่นเรามาพูดถึงสภาพอากาศในการฝึกซ้อมในครั้งนี้ครับหลายๆคนอาจจะยังไม่ทราบว่าฤดูร้อนในญี่ปุ่นนี่มันสุดๆไปเลยตามพยากรณ์อากาศในวันนี้เนี่ยความร้อนอยู่ที่ราวสามสิบองศา อีกอย่างคือวันนี้เป็นวันหยุดราชการเป็นวันภูเขาคงจะงงสำหรับคนไทยนะครับว่าวันนี้มันคือวันอะไรกัน <laughs> เอาเป็นว่าวันนี้เป็นวันหยุดจะได้เห็นครอบครัวที่พาเด็กๆมาดูการซ้อมเด็กๆบางคนใส่เสื้อนักเตะที่ตัวเองชื่นชอบมาเชียร์มาเป็นกำลังใจมาดูเป็นแรงบันดาลใจผมว่าอันนี้ ดีมากๆเลยแล้วก็มีเสียงตบมือเชียร์อยู่เป็นระยะระยะตลอดการฝึกซ้อม มาที่เรื่องของทีมกันบ้างครับ วันนี้ก่อนการเริ่มฝึกซ้อมเนี่ยมีการประชุมทีมเกิดขึ้นก็ใช้เวลาราวๆสักสามสิบนาทีก่อนที่จะมีการซ้อมเนื้อหาคงจะเกี่ยวกับการแข่งขันในวันเสาร์ที่จะถึงนี้วันนี้ก็ไม่มีการแบ่งทีมแบ่งกลุ่มใดๆเกิดขึ้นนะครับการฝึกซ้อมก็ยังคงดำเนินไปตามปกติ มาเริ่มกันที่การยืดเส้นยืดสายแล้วก็มีการ ทบทวนเรื่องการเลี้ยงบอลส่งบอลอะไรกันสักเล็กน้อยก่อนที่จะมีการลงทีมในขั้นสุดท้ายนะครับ
から見てて。
โดเรคุงมาสคอตของทีมซัปโปโรครับออกมาสร้างสีสันในวันนี้ได้ดีมากๆเลยเพราะว่าเนื่องจากเด็กๆเยอะแล้วก็บรรยากาศซ้อมเนี่ยผมว่าวันนี้เป็นบรรยากาศที่แบบ ผมอยากให้มีในไทยบ้างอะแต่ผมไม่แน่ใจว่าอาจจะมีแล้วก็ได้นะผมไม่แน่ใจผมมันเป็นบรรยากาศที่สร้างแรงแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆในท้องถิ่นในการเล่นฟุตบอลสโมสรเองก็ได้ฐานแฟนบอลวัยเด็กที่จะต่อยอดเป็นแฟนบอลแบบกลุ่มแบบเหนียวแน่นในอนาคตได้ที่สนับสนุนสโมสรต่อไปผมว่าอันนี้น่าเก็บไปคิดน่าลองไปดูนะครับในเรื่องของบรรยากาศอะไรแบบนี้ในเมืองไทยครับก่อนที่เราจะไปดูการลงทีมในวันนี้ครับผมพาไปรู้จักนักเตะกองหน้าในซัปโปโรสักคนหนึ่งที่ดู น่าจะเตะตาหลายๆคนอยู่นะเป็นตัวสำรองที่ลงท้ายเกมอยู่เป็นประจำมิลานทูซิสบางคนอาจจะมองว่าคนนี้ยังไม่ดียังไม่เจ๋งพอ แต่ผมว่าความกระหายความขยันของผู้หนุ่มคนนี้ผมว่ามีไม่แพ้ใคร เดี๋ยวเรามาดูบางช่วงบางตอนของเขาครับที่ผมได้สัมภาษณ์ถึงความพร้อมของทีมที่จะพบกับโกเบในวันเสาร์นี้และตัวเขาเองมันเป็นยังไงกันบ้างครับ
Okay, if you're talking about the next match, next match, yep.
Next match?
How how about your condition?
Well, uh, we are getting ready. Yeah, we, we need to be ready as much as possible. Uh, we are training hard, uh, and uh, the only focus now is on this game.
Yep.
Yeah, we need to win it. We, we won uh, Shonan game, so uh, the confidence from that game we need to now uh, turn to the Kobe game and uh, try to win it.
Yep.
Yeah, we play home.
Yeah.
We play home, so uh, we need to show that uh, at home we play very good and very strong.
Yeah. And how about your um tactic at this week?
The tactic is to win the game, so uh, we will do everything.
Yeah.
Uh, we will do our best, uh, fight, uh, play as a team, and uh, win the game. That's the only tactics we need.
Okay. Thank you very much.
Thank you.
I know how hard to try in the at the Shonan. Thank you very much.
Okay, thank you.
Thank you very much.
そんなシーンなかった。
มาพูดถึงอันดับคะแนนในตารางของซัปโปโรครับ ตอนนี้อยู่อันดับที่ สิบเอ็ด มี ยี่สิบแปด แต้ม แม้ว่าซัปโปโรจะอยู่ที่ สิบเอ็ด แต่หากมองเรื่องคะแนนแล้วก็ยังถือว่าไม่ปลอดภัยนะครับ เกมรับซัปโปโรฤดูกาลนี้มาแบบหลังหลุดสุดๆ โดนยิงไปเยอะ เยอะมากที่สุดในลีกด้วย ส่วนทางโกเบที่มีอินเนสตาอยู่อันดับหลังท้ายมี ยี่สิบเอ็ด แต้ม อาการน่าเป็นห่วงกว่า ทั้งที่ในทีมเนี่ยมีนักเตะระดับสตาร์อยู่ ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับเอาเป็นว่าสภาพทีมทั้งคู่ตอนนี้ยังคงอยู่ในช่วงที่กดดันซัปโปโรเองต้องดีดตัวเองให้ขึ้นอันดับเพื่อความปลอดภัยจากโซนท้ายตาราง ส่วนโกเบก็ต้องเอาตัวเองออกมาจากโซนท้ายตารางสำหรับเช็คครับยังคงต้องลุ้นกับการมีชื่อในนัดนี้อยู่ครับว่าจะมาในรูปแบบใดอยู่ที่การตัดสินใจของโค้ชมิชาเรารอลุ้นรอเชียร์กันครับเผื่อจะมีโอกาสได้ดวลกับอินเนสตาอันนี้ผมอยากเห็นมากรอดูกันครับวันเสาร์นี้ ส่วนทางช่องผมครับ HASHIRU ก็จะมีการถ่ายทอดสดบรรยากาศก่อนเริ่มเกมที่สนามให้ได้ดูรอติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับ ทิ้งท้ายและลากันไปด้วยบทสัมภาษณ์จากเช็คสุภโชค ยังไงขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมในวันนี้ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าใครมีความเห็นอะไรแนะนำคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับสำหรับตรงนี้วันนี้ผมขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ก็อย่างแรกเลยก็ก็ดีใจที่ได้มีโอกาสลงสนามในในเจลีกแล้วก็ ก็ทีมชนะด้วยอะไรเงี้ย ก็ถือเป็นการเริ่มต้นที่ที่ดีมาก
まあ、やっぱり、まあ、チャンス与えてくれて、まあ、チームも勝利できて、まあ、素晴らしい日だったですよね。
うん。ご自身のプレーは思い通りのプレーを出せました。
แล้วก็ในแง่ของรูปแบบการเล่นของเราในวันนั้นนะมันเล่นได้อย่างที่เราต้องการไหมเลย
ถ้าถ้าส่วนตัวผมก็มองมองว่ามันก็ยังทำทำได้ไม่ดี มากขนาดนั้น แต่ว่าก็ไม่ได้แย่ก็ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีว่าลงไปทีมแล้วทีมชนะด้วยตัวเองก็ สามารถ assist ได้ด้วย
まあ、やっぱり個人的に、えー、まあ、その日のプレーが、まあ、良くはない、悪くはないというイメージなんですよね。だから、まあ、またこれからもい、いろんな課題を含めて、まあ、修正していこうかなと思ってるんですけど。
課題、どういうのをなんか感じたものはありますか？
แล้วเรารู้สึกว่าประเด็นไหนที่มันยังเป็นที่เราอาจจะต้องพัฒนาและปรับปรุงต่อไป
จริงๆก็ก็หลายเรื่องแหละมันก็มี หลายๆอย่างที่คิดว่ารู้สึกว่าน่าจะทำให้มัน smooth กว่านี้แต่ว่าผมก็ว่าน่าจะเป็นเรื่องของ เวลาแล้วก็ โอกาสที่ได้ลงไปในสนามบ่อยๆถ้าได้ลงบ่อยๆคิดว่าน่าจะปรับตัวได้
まあ、やっぱりもう、もしこれから、まあ、多くのチャンス、まあ、出場できたら、まあ、タイミングだったりとか、あとポジショニングだったりとか、まあ、まあ、あと切り替えのところも、まあ、良くなっていくんじゃないかなと思って、だから、まあ、待つ、まあ、チャンスが必要なんですよね。
うん。素晴らしいプレーだったと思うんで、これからもっと期待して。
เขาบอกว่านี่เขาเห็นเราเล่นแล้ว มันสุดยอดมากเลย เขาหวังว่าน่าจะหวังได้เลยนะตอนนี้
ไม่ขนาดนั้น
อ่ามาดามาดา
まだまだ。状態的にはどれ、どうなの？
แล้วสภาพร่างกายเป็นไงบ้าง
ก็ตอนนี้ก็ เขาเรียกว่าอะไรก็เพิ่งไปลงกับทีมสำรองมาก็ยังมีอาการ ก็ล้านิดนึงแต่ว่าไม่ได้มากเท่าไหร่
まあ、昨日も、まあ、エリートリーグ、まあ、
ก็
うん。
やってたんですよね。また、まあ、疲労感が残ってるんだけど、でも、まあ、これから、まあ、明日も、まあ、練習をするから、まあ、今日しっかりリカバリーして、まあ、明日準備できるように頑張っていきます。
あの、最後のあの、まあ、この間アシストを決めましたけど、ゴールっていうのもやっぱり意識はありますか？
คือลูกนั้นเนี่ยเราแอสซิสต์ไปแล้วใช่ไหมแล้วเรายังมองภาพถึงการทำประตูของตัวเองด้วยไหม
ก็หวังว่านะคือเออแหละอย่างว่าลงไปแล้วเหมือนโชนันเขาก็พยายามจะจะบุกขึ้นมายิงประตูมันก็มีโอกาสที่จะได้สวนหลายครั้งอะไรอย่างนี้แต่ว่า ก็ก็เสียดายที่ไม่ไม่สามารถยิงประตูได้แล้วเหมือนเราก็พยายามข้างหลังก็โยนบอลขึ้นมาให้ให้เก็บแล้วอะไรเงี้ยถ้าเล่นบอลกับพื้นเหมือนตอนครึ่งแรก มีโอกาสก็แทงบอล ปกติ
まあ、やっぱりまあ湘南戦がまあ結構まあ相手がまあ何点も失点された状態で、結構プレッシャーがまあ前からプレッシャーが来るんでね。だからまあ後半が入ってきて、まあ、やっぱり裏取る認識しながら、あとまあカウンターのチャンスも多くの中で、まあ自分がまあシュートまでできないだけど、でもまあ最終的にアシストぐらいまで来てよかったんだなと思ってます。
ありがとうございます。次、ふたつほどお願いします。実際あの、えっと、J リーグで戦ったのはあれが初戦だったわけなんですが、いかがですか？あの、手応え、やれる手応えを感じたんじゃないのかと思うんですが、いかがですか？
แล้วก็มันเป็นเกมแรกของเราในเจลีกนะเราเขาเรียกอะไรนะ เรามองเขาเรียกอะไรพอมาสัมผัสเจลีกจริงๆแล้วเนี่ยมันรู้สึกยังไงบ้าง
ก็ความรู้สึกแรกเลยคือ ความเข้มข้นของเกมมันมันค่อนข้างที่จะเร็ว
อืม
ก็การเล่นเกมรุกเกมรับมันมันไวมากแทบจะเหมือนแบบไม่ได้มีเวลาหยุดหายใจมากเท่าไหร่
うん。まあ、やっぱり J リーグ、まあ、やってみて、結構ね、タイリーグ、まあ、と違って、まあ、一番難しいのが、まあ、切り替えのところですね。守備、攻撃。
うん。
まあ、そんな、まあ、や休む時間がないの中で、だからまあ自分がどうするかね、まあ、今後の課題にまあなってるから。はい。
うん。あと、えっと、ま、前回はアシストという形で結果を出されたわけなんですが、チームの他のメンバーとの何ですかね、コンビネーションっていうのは結構仕上がってきてると見えるんですが、ご自身の手応えはどうなんでしょうか。
ก็คือเกมที่ผ่านมาเนี่ยเรามีจังหวะแอสซิสต์ให้เพื่อนแล้วนะเขาก็มองเห็นเรื่องของการร่วมเล่นกับเพื่อนเนี่ยน่าจะทำได้ค่อนข้างดีส่วนตัวเรารู้สึกยังไงบ้าง
ส่วนตัวผมมองว่าก็ก็อย่างที่ว่าก็ทำดีในในระดับหนึ่งแต่ว่ามันก็เหมือนก็ต้องปรับ ไปเรื่อยๆเพราะว่าอย่างเอ่อความค่อยชินกับกับ เวลาแข่งจริงอะไรอย่างนี้ต้องค่อยๆปรับไปเรื่อยๆ
うん、まあ練習の中に、まあ、まあできたんですよね。まあさんにんめ、よにんめとかね。でもまあ試合はね、まあ試合感覚で、まあそういうタイミングがまだ合ってない時もあるんですよね。だからまあ、これもまあ今後の課題ですね。
わかりました。期待してます。
はい、ありがとうございます。
ありがとうございます。